สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันหยุดนะคะ แม่น้อยลงแต่เช้าเลย อืม บ่แม่นแนมลิบๆบ่แม่นไก่บ่พี่น้อง ไก่ป่าหรือไก่บ้าน ฮะ ไก่บ้านของคนข้างบ้านค่ะพี่น้อง มันมาอยู่ในสวนป่าเฮา เฮาก็เอิ้นไก่ป่า เขี่ยเบิดเด้พี่น้อง เขี่ยเบิด สิจัดการมันวิธีใดดี มีคนหลายแบบ หลายคนถามมาว่ามียางนาและมีเห็ดออกละบ่ ยังอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แม่น้อยยังบ่ทันได้เห็นอยู่ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่ มันเป็นเห็ดผีเบื่อล่ะคือ น้อยๆนั่นคือต้นกระเจียวนะคะ ดอกกระเจียว กระเจียวหวานเพิ่นว่า ตอนเพิ่นขายให้เพิ่นว่ากระเจียวหวาน บ่ทันได้กินหรอก จักสิหวานหรือสิส้มล่ะพี่น้อง อันนี้ลูกสาวหล่า พยอม กิ่งเล็กๆอย่างนี้เราจะยังไม่ไม่อะไรกันนะ ยังไม่แต่งกิ่งนะ ให้เธอตามสบายเลย อืม ให้โตอีกสักหน่อย ไอ้พ่อตอนน้อยๆนี่โอ้ยหวงหลายใบ กิ่ง ตอนปลูกน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ หนอนมากินยอดมันนี่โอ้ยศูนย์ คือย่านเราบ่ใหญ่ แต่พอตอนนี้ต้นแข็งแรงเราเราก็แต่งกิ่งไปเรื่อยๆ อันนี้ลูกสาวคนโต พยอมนะ อันนี้ ตะเคียนทองนะคะ อันนี้ต้นแค่แค่ที่หนึ่งใส่ปลาที่มันเป็นพืชพี่เลี้ยงนะคะพี่น้อง กินบ่ได้และล่ะ จริงๆเราต้องเอาเราลง เพราะว่าเราสูงเราหยังแล้ว แต่ว่ากับมันก็มีหลายต้นเพราะว่าปลูกสลับกันแต่ก่อนเนาะ เป็นพืชที่โตเร็วแล้วก็ปลูกสลับกันกับต้นกล้วย ก็จะมีแค่บ้านนี่ล่ะค่ะ ต้นต้นดอกแค่หนึ่งใส่ปลานะพี่น้อง สลับกันไป ยาวลงไปเลย ตอนที่เฮ็ดนะคะ ต้นแค่ก็ได้ซื้อเด้พี่น้อง แรกๆที่ปลูกอะ บัดทีนี้ต้นละสิบบาทนะ พอพอปลูกลงไปเห็นเป็นระยะไปแล้วเนาะ มาเพาะเองบัดนี้โอ้ยได้เป็นร้อยเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ยที่ที่แม่น้อยว่าพะยอมเลาใหญ่ช้าพี่น้องเนี่ยเห็นบ่ แล้วก็สิเป็นลักษณะแบบเป็นพุ่มจั่งซี้ล่ะเนี่ย เป็นพุ่ม เตี้ยๆจำดิน พอเราได้ขึ้นนะเฮ้ยต้นสักกับต้นสักเถอะค่ะ เนี่ย อันนี้ยังเป็นลูกสาวเล็กๆอยู่ เบบีอยู่นั่นนี่ เป็นหยังแม่หน่อยจังมักเลา มักที่ความที่ว่าบ่ใหญ่จักเทื่อแหมพี่น้อง บ่ตายบ่ใหญ่ <laughs> บัดพอใหญ่แล้วไปเลย <coughs> ทางมันจะจะแฉะแหน่ ถ้าแม่นว่าแล้งแล้งบ่แม่นแล้งนะคะถ้าถ้าฝนตกอันนั้นเนาะมันก็สิมีหญ้าขึ้นแบบสูงเพียงเข่าเลยเดะพี่น้อง แต่อันนี้พอมันฝนฝนตกแล้วบัดนี้มันมีร่ม หญ้าตรงกลางนี่ก็เลยขึ้นหน่อยแต่ว่าแม่น้อยว่าอีกปีสองปีมันสิบ่ขึ้นอยู่มันร่มหลายเนาะเพราะว่าหญ้านี่เราต้องได้รับแสงเดะ เห็นคลิปเก่าๆแม่น้อยถ่ายลงไปเนี่ยเอาขับรถลงมานี่บู๊ย ห่วยบ่แม่นต้นกล้วยหักบ่น้อบัดนี้เนาะ ต้นกล้วยก็บ่ได้กินแล้วพี่น้อง โอ้ยไก่อีหลี โอ้ยเบิ่งๆๆๆ ไก่ข้างบ้านพี่น้อง ปลูกหยังไว้ก็บ่ยังเดะดีแต่ต้นไม้มันใหญ่แล้ว ห่วย เอามาเลี้ยงเป็นไก่ป่าซะเนาะ น้องสาวว่า เจ๊จะบ่ออกกำลังกาย แม่น้อยก็เลยมีแผนว่าแม่น้อยสิไปย่างออกกำลังกายยามมื้อแลง เพิ่นก็เลยบอกว่าโอ๊ยเจ้ามีสวนอยู่แล้วเจ้ามีคันแทนาเจ้าสิไปย่างให้มัน ไปไกลเฮ็ดหยังข้อยย้านเจ้าไปบ่รอดเจ้าอย่าคิดการใหญ่หลายเพิ่นว่า <laughs> หมายถึงว่า เพื่อสิอ้อมมาฮอดบ้านเนาะค่ะมันเป็นถนนใหญ่ สิเป็นสิบกิโลติ ก็ย้าน เอื้อยบ่บ่รอดเนาะ เนี่ยจะย่างไปนำสวนเจ้านี่สุดไปนี่ คันแท้แม่น้อยนี่ไอ้ความยาวประมาณสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบเมตรเนาะ พอเราย่างกลับขึ้นมาก็ได้ครึ่งกิโล ย่างกลับขึ้นกลับลงก็ได้หนึ่งกิโล เนี่ยย่างลงไปสุดนี่นะพี่น้องนะ แม่น้อยเคยพาย่างลงไปอยู่ ย่างขึ้นมาก็ได้หอบหนึ่งอยู่เด้ เนี่ย อันนี้ก็อีกย่างไปอีกหน่อยก็กลางแล้วก็ท้ายสุดก็สิมีห้วยนะพี่น้องเป็นน้ำตก จ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก อันนี้มาอีกละอีกละลูกสาวอีกคนละ อันนี้พยอม ต้นที่ปลูกแล้วแบบเล็กปีแรกได้กำลังใจพี่น้องว่าต้นหยัง พะยุงนะคะเนี่ย เนี่ยสองต้นติดกันเลย เราสิเป็นปลูกแล้วอะค่ะ ทนแล้งทนอิหยังสินะคะแล้วแตกกิ่งแบบงามงาม อ่อนซ้อนหลาย แล้วก็จะมีต้น ต้นอีหยังนอคล้ายๆกันนี่ล่ะแต่ว่ายอดแล้วสีทองๆสีแดงๆ ต้นชิงชิงชัน ตอนซื้ออะน้องชายสั่งมามีชิงชันด้วยนะ บัดนี้แต่ว่าเขาเอามาให้ เขาบอกว่ามันเพาะยากชิงชันน่ะเพาะยาก บัดนี้เขาก็เลยแถมมาให้ แถมมาให้สี่ต้น ตอนแรกแม่หน่อยก็ว่าอุ้ยเราสิเลี้ยงยากเนาะ เป็นไม้ที่อดทน เป็นไม้ที่แบบว่าบ่ตายง่าย แต่ว่าแม่หน่อยปลูกไว้ข้างล่างพู้นเดี๋ยวแม่หน่อยสิพาไปเบิ่งชิงชันมีสี่ต้นรอดทั้งสี่ต้นเลย แล้ว พอพอยามแล้ง พอยามแล้งแล้วยังแตกใบเสยแหม ซัมพ่อเราเป็นไม้อันดับหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะไอ้ไอ้ชิงชัน อะไรนะชิงชันแล้วก็พะยุงนี่เนาะ อืม มาชมไม้ไม้ป่านำวันยามวันหยุดกันค่ะพี่น้อง ไอ้ต้นข้างในอ่ะต้นปลูกที่หลังนะคะเนี่ยต้นแดง ไม้แดงนี่เป็นไม้ใหญ่ไวอยู่ค่ะ และเพาะเพาะง่ายค่ะ ต้นที่เพาะง่ายก็คือ ถ้ามีเม็ดถ้าเราสิเพาะเองนะคะพะยุงก็เพาะง่าย ต้นแดงนี่ก็เพาะง่ายง่ายต้นพะยุงนี่เม็ดละน้อยๆต้นแดงนี่เม็ดใหญ่ส่ำกับ เม็ดกฐินอุ้ยบ่แม่นใหญ่กว่าเม็ดกฐิน ใหญ่กว่าเม็ดกฐิน แต่ว่าอันนั้นเม็ดน้อยๆคือจั่งเม็ดน้อยกว่าเม็ดกฐินอีกเดะ อันนี้ต้น เนี่ยเขาแต่งกิ่งไปแล้วนะคะเนี่ย ให้ดูใบหน่อย ตะเคียนทอง เนี่ย ตะเคียนทอง อันนี้ต้นประดูนะคะ ถ้าคลิปเก่าๆแบบเป็นปีๆแล้วเพราะว่าปีนี้ปีที่สามนะคะ ขวบปีแรกนะคะเพิ่นสิแบบขึ้นเป็นสูงๆขึ้นไปแล้วก็โค้งมาใส่ถนน แม่น้อยก็หาเสือกมามัดให้เราดันไปทางในนะคะ เพราะว่า หลานๆเอารถลงมาแล้วมัน มันสิ มันสิล้ารถนะพี่น้องมันสิยอดหักแม่น้อยก็แพงแพงเราเนี่ย พอเขาโตแล้วเขาก็ไปของเขา ก็คือแย่งความสูงกันนะคะข้อดีของการปลูกต้นไม้ติดๆกัน แต่ว่าของแม่น้อยอาจจะ อาจจะปลูกติดกันเกินไปอยู่ เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์แรกที่เฮ็ดนะคะ แต่ว่ามีสวนป่า อีกสวนหนึ่งอยู่ที่ปลูกเป็นระยะตามที่เขากำหนดเนาะตามที่ บางทีละมัน มันหักลงเด้พี่น้อง ต้นกล้วยแม่น้อยนี่แทบบ่ได้กินหรอกลงมาข้างล่างเนี่ย คือมันก็ คือมันต้องออกปลูกใหม่เนาะ แล้วมันห่มอ่ะต้นกล้วยมันก็บ่ได้มักห่มเด้พี่น้อง เนี่ย มันก็หักมันก็บ่ได้กิน เนี่ย เดินอีกหน่อยก็ครึ่งทางละ แม่น้อยนั้นบ่ได้ค่อยได้ถ่ายลงมาฮอดพี่หรอก เนี่ยเห็นบ่คะพี่น้อง สุดไปเลย อันนี้มันเอน คาดว่าสิได้เอาออกกิ่งเนี่ย เพราะว่ามันล้ำมาจาก เอ่อ ล้ำมาก มาอัน อันล้ำเขตผู้อื่น บ่แม่นหยังดอกเนี่ย เธอก็กลับไปที่ของเธอมาล้ำเขตอีกฝั่งหนึ่ง มันก็สิรถเข้ามาบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตอนนี้บ่เป็นหยังกันรถ เพราะว่าพวกมาเอาหญ้าขับรถลงมาเลยนะพี่น้อง ซึ่งแม่น้อยก็หวง ย้านมันเป็นหลุม เพราะว่าทางมันเละ เนี่ยลงมาข้างล่าง อันนี้ก็ต้นแดงนะคะเนี่ย ต้นแดง ข้างกันนั่นต้นพะยอม ลงไปข้างล่างเนี่ย ต้นเราสิเป็น ต้นเราสิน้อยกว่าข้างบนนะคะ เพราะว่าปลูกมาปลูกมาฮอดครึ่งหนึ่ง พนักงานปลูกเมื่อยก็หยุดไว้ กว่าสิลงมาฮอดข้างล่าง ก็เป็นว่าต้นไม้เบิด พออันนั้นอีกก็ปลูกแต่ข้างบนลงมา <laughs> ข้างล่างก็เลยแบบพอโตขึ้นก็เลยพอดี พอดีอ่ะ บ่ได้แน่นแรงนะคะ แต่พอเราใหญ่ขึ้นน่ะ แถวข้างล่างสิพอดีนะคะทีนี้ แต่พอตอนเป็นน้อยๆเนี่ย เหมือน เหมือนมาฮอดข้างล่างนี่ ต้นไม้มันสิบางๆแหน่เนาะ เนี่ย ยาวลงไปลุ่มพู้นค่ะ เอามาฝากกันแค่นี้ล่ะค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวมื้อหน้าแม่น้อยลงมาใหม่ อย่าเพิ่งเบื่อกันค่ะ เดี๋ยวเพื่อแม่น้อยได้เฮ็ดคลิปออกกำลังกายยามมื้อแลง เดี๋ยวแม่น้อยเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่น้อยนำค่ะ เอ่อ สิว่าจั่งใดดีล่ะ ที่แม่น้อยบอกว่าแม่น้อยเฮ็ดคลิปล่ะ บ่ บ่ค่อยมี เอ่อ บ่ค่อยมีผู้เบิ่งอะเนาะ แต่ว่าช่วงหลังๆกะ กะมีผู้มาให้กำลังใจหลายขึ้น ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมแล้วก็เข้ามาติดตามกดติดตามด้วย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ